สวัสดีครับ อั๋นการช่างเหมือนเดิมครับ จับมือกับเจริญทรัพย์ครับ ภรรยา นี่ก็เปลี่ยนงานอัพครับ อัพ 14 แรง เป็น ET 11 แรงเพิ่ม 14 ตอนนี้สั่งปอกอยู่ครับ ปอกต้องสั่งกลึงครับ รุ่นนี้ไม่มีตรงรุ่น ค่าใช้จ่ายก็น้องหมื่นนิดๆ เนี่ยแค่อะไร อ่านดูอ่านดูนะ ไอมีของไม่ได้ลงครับ ก็รายละเอียดก็มีเกียร์แคม เพิ่มลูกปั๊ม เปลี่ยนไป หัวฉีด ก็เอาเรื่องครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จ ไอ้เสื้อนี่ต้องคว้านออกหมดเลยครับ คว้านออกแล้วก็ยัดปอก บางจิ๊บ แต่ถ้าน้ำไม่แห้งก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าน้ำแห้งยังไงก็ตายครับ ต่อให้รถคุณมาจากไหนก็ตายครับ ก็สภาพก็เยินอยู่ครับ มาสภาพนี้ไม่ไหวเหมือนกัน เดี๋ยวทำให้ใหม่หมดครับ โอเคครับ ติดตามชมครับ